สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเอ็กครับ วันนี้จะมารีวิวขนมหวานนะครับอ่าเป็นจะเป็น บัวลอยนะครับ สูตรรวมเพื่อนนะครับ วันนี้ก็ผมไม่ได้ทำเองนะครับพอดีเพื่อนทำแล้วก็เอามาฝาก ในส่วนของตัวบัวลอยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัววัตถุดิบนะครับ ก็จะที่เห็นเป็นสีม่วงๆก็คือใช้มันม่วงนะครับ เป็นส่วนผสมแล้วก็สีเหลืองก็ใช้ในส่วนของตัวฟักทอง แล้วก็ที่สำคัญก็จะใส่ในส่วนของตัวใบเตยนะครับ ใบเตย เดี๋ยววันนี้จะมาทำการ ชิมนะครับ ชิมกันว่ารสชาติจะหวานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวขอตักเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอนี่เลยครับ เห็นไหมครับในกล้อง นี่เลยนะครับ เดี๋ยว จะมาทำการชิม ดูว่า รสชาติบัวลอยนะครับ ที่เพื่อนทำ มาส่งให้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวชิมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ อืม อร่อย โอเคครับ รสชาติก็ กำลังดีครับไม่ไม่หวานมาก ปกติก็คือผมจะ ไม่ค่อยทานหวานมากนะครับ จะเน้นไปทางเปรี้ยว เดี๋ยวจะจัดให้หมด สักหนึ่งถ้วยเล็กนี้นะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวแป้งนะครับที่ที่ทำเนี่ยนุ่มมากแล้วก็มะพร้าวก็กำลังดีนะครับ ความหวานก็ลงตัวสำหรับผมนะครับ กำลังดีเลยครับ ยกยกถ้วยแล้วกันนะครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัว บัวลอยนะครับสูตรรวมเพื่อน นะครับสำหรับตัวคลิปนี้นะครับเพื่อนๆใดที่อยู่คลิปนี้อยู่นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่องนะครับครัวคุณอ้อมด้วยครับ สำหรับเมนูหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไรนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับตัวบัวลอยนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนด้วยครับที่นำมาฝาก สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะ ให้ผมทำขนมหวานอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปนะครับสำหรับตัวคลิปนี้ผมเองเอ็กซ์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ